สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันได้นำเรื่องวิชชาสามจากหนังสือพระนิพพานนั้นไซร้อยู่ใกล้กว่าปลายจมูก เขียนโดยพระครูอินทสังวรยาน หลวงตาเชื้อ สันตุสโก อิทธิบาททั้งสี่อย่างทางสำเร็จ องค์สมเด็จตรัสไว้อย่าไหลหลง ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาจง อย่าลืมหลงใช้ให้เป็นเห็นนิพพาน คำนำวิชชาสาม ด้วยเหตุที่มีตำราและครูบาอาจารย์หลายท่าน ได้สอนเรื่องวิชชาสามในแนวที่เป็นการระลึกชาติปางก่อน ย้อนหลัง หรือชาติอนาคต แบบตายในวงเล็บสิ้นใจ แล้วจึงเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆ ซึ่งเป็นอดีตอันยาวนานนั้น ว่าเป็นการได้วิชชาสาม แต่ที่จะได้แสดงต่อไปนี้ เป็นธรรมที่ทำได้ในปัจจุบัน เป็นวิชชาสามแบบฉลาด มีปัญญา สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้จริง เป็นประโยชน์ในการศึกษาและปฏิบัติ จนเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในภพชาติการเกิดตายภายในจิตทุกวินาที ต่อหน้าต่อตา เห็นได้จริงด้วยการปฏิบัติจริงดังนั้น แล้ววิชชาสามก็จะปรากฏแก่ตาของผู้ปฏิบัติทุกคน ดังจะได้กล่าวต่อไปนี้ วิชชาสาม 1. บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือเห็นอนิจจัง เห็นความไม่เที่ยง เห็นการเกิดดับของผู้รู้ และสิ่งที่ถูกรู้ ในวงเล็บ ขันธ์ห้า เป็นมโนภาพ เป็นเรื่องของจิต เมื่อเห็นรูปคน สัตว์ สิ่งของ เช่น บุตร ภรรยา สามี เมื่อวิญญาณไปเกิด คือการเผลอสติ หรือเผลอคิด หรือนิมิต หรือฝัน แล้วรู้ทีหลัง เพราะสติรู้ไม่ทัน เรียกว่า ในวงเล็บ สติหลังการ หรืออดีตการ 2. จุตูปาตญาณ คือเห็นทุกขัง เห็นจิตมันเคลื่อนออกและการเกิดใหม่ของจิตวิญญาณ เมื่อเห็นสองอย่างนี้ จึงเป็นการเห็นปัจจุบันและจะไปเกิดในอนาคต เห็นความเสื่อมสลาย ไม่เสถียรถาวรคงที่ การเคลื่อนไหวของผู้รู้ และสิ่งที่ถูกรู้ เห็นทีๆ ทันทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาที ทุกเสี้ยวของเสี้ยววินาที ในวงเล็บ สติทันการ ทันวิญญาณที่กำลังเคลื่อนออกไป หรืออนาคตการ 3. อาสวัคยญาณ คือเห็นอนัตตา เห็นสภาวะของผู้รู้ และสิ่งที่ถูกรู้ ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ เราจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น เราจะยุ่งหรือไม่ยุ่ง มันก็เป็นอย่างนั้น นั่นคือให้เห็นสภาวะอันเป็นธรรมชาติ เป็นสภาวะธาตุอย่างนั้นๆ เมื่อเห็นความจริง ถึงการเกิดเองดับเอง เสื่อมสลายเอง บังคับไม่ได้ จิตย่อมปล่อยวาง ความพอใจไม่พอใจดับไป ตัวสังขาร หรือการยุ่งกับสิ่งต่างๆก็ดับไปด้วย ตัววิญญาณ ตัวไปเกิดก็ดับไปด้วย ตัวนามรูปก็ดับไปด้วย ตัวสลายตนะก็ดับไปด้วย ผัสสะก็ดับไปด้วย เวทนาก็ดับไปด้วย ตัณหาก็ดับไปด้วย อุปาทานก็ดับไปด้วย ภพชาติก็ดับไปด้วย ชรามรณะก็ดับไปด้วย โสกปริเทวะก็ดับไปด้วย ทุกขโทมนัสอุปายาสะก็ดับไปด้วย นั่นแหละคือ ในวงเล็บสติก่อนการ รู้ทันตัณหา ละตัณหาได้ อย่างนี้แหละคือวิชชาสาม ไม่ใช่วิชชาสามอย่างที่เขาว่า คือเรื่องชาติปางก่อน และการรู้ว่าคนสัตว์ไปเกิด เป็นนั่นเป็นนี่ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการตัดกิเลส ตัณหาแต่ประการใดเลย